รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยเครื่องสำอางมาร์คอัพ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศสวยๆ สบายๆ เต็มไปด้วยเสน่ห์แบบนี้นะคะกู๊ดพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่เมืองเชียงคานค่ะ ซึ่งก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีเสน่ห์แล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ แห่งหนึ่งของจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งที่นี่นั้นนะคะ ถ้าสังเกตดูเนี่ยก็จะติดกับลาวค่ะ เพื่อนบ้านของเราเองค่ะ แล้วก็ถูกคั่นกลางนะคะ ด้วยแม่น้ำโขงค่ะทำให้ที่นี่นะคะ มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตาจากประเทศไทยไปสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่นั้นนะคะ ก็อพยพมาจากหลวงพระบางเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วค่ะทำให้เขานั้นมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ คุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายนะคะคำพูดคำจาภาษาแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวกู๊ดก็จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความน่ารักของที่นี่กันค่ะ เริ่มต้นกันด้วยการตักบาตรข้าวเหนียวค่ะ
Audio Jungle.
สำหรับเมืองน่ารักและอบอุ่นอย่างเชียงคานนั้นนะคะ ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะในเรื่องของวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะคะ อย่างเช่นการตักบาตรข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ ซึ่งช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมเราก็มักจะเห็นภาพที่ชินตาแบบนี้แหละค่ะ
Audio Jungle.
นิมนต์ค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
และอีกหนึ่งความเชื่อของที่นี่นะคะ นอกจากการตักบาตรข้าวเหนียวแล้วก็คือผาสาทลอยเคราะห์นั่นเองค่ะ ซึ่งคนเชียงคานนั้นนะคะ เขาก็เชื่อกันมานานหลายร้อยปีแล้วค่ะ ว่าถ้าใครนะคะมีความทุกข์ความโศกความเศร้าเสียใจ เขาก็จะทำพิธีผาสาทลอยเคราะห์ขึ้นมาค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับเอาเคราะห์นั้นไปลอยตามแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ แต่ว่าวิธีการทำผาสาทลอยเคราะห์จะมีอะไรบ้าง มีความสำคัญยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวกูจะพาคุณผู้ชมไปพบกับท่านหนึ่งค่ะ ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้มากๆค่ะ
Audio Jungle.
สบายดีค่ะคุณสำเนียง
ครับสบายดี
ค่ะ คือกูนะคะได้ยินเรื่องของผาสาทลอยเคราะห์มาค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจว่าจริงๆแล้วความเป็นมาหรือว่าวิธีการทำเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็เลยอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยอะค่ะ
ครับ ผมก็ขอสบายดีเนาะมื้อนี้ก็ อ่าได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมของเมืองเชียงคานเนาะครับเนาะอ่าซึ่งอ่าสิ่งที่เราได้เฮ็ดก็คือการทำภาษาลอยเคราะห์เนาะภาษาลอยเคราะห์นี่ที่มาก็คือแต่ก่อนอ่าคนเชียงคานนี่เพิ่นมีความเชื่อเกี่ยวกับอ่าวิถีชีวิตของคน
ค่ะ
ของคนว่าของพี่ของน้องของลูกของหลานว่าถ้าผู้หากผู้ใดมีเคราะห์
อืม
มีเคราะห์มีเข็ญบ่ว่าเจ็บป่วยบ่อยๆหรือว่าเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นเพิ่นก็มีการสะเดาะเคราะห์ครับเนาะซึ่งการสะเดาะเคราะห์นี่เพิ่นก็เลยอ่าเฮ็ดเป็นภาษาลอยเคราะห์แบบนี้ขึ้น้มาครับอันนี้คือ
อืม เป็นแบบนี อ๋อค่ะ
ที่มาของคำว่าภาษาลอยเคราะห์ครับ
อันนี้คือเป็นเอ่อที่ทำขึ้นก็เหมือนกับเป็นกระทงใช่ไหมคะที่เราเอาไปลอย
เจ้า อ่ากระทงกระทงนี้คือมันแตกต่างจากกระทงอ่า
ไม่เหมือนลอยกระทงใช่ไหมคะอ๋อ
บ่แม่นครับบ่แม่นอันนี้คือเขาก็เรียกว่ากระทงสีแจซึ่งทำมาจากอ่าวัสดุในท้องถิ่นก็คือต้นต้นกล้วยคือเขาเอิ้นว่ากาบกล้วยเนาะอ่าขั้นตอนแรกก็คือการแหกต้นกล้วยนี่ก่อนแล้วก็มามาเฮ็ดเป็นสีแจแล้วก็ขัดด้วย
อ๋อ ต้นกล้วย คัดด้วยไม้อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ขับไม้ขัดเอิ้นไม้ขัด กล้วยตรงนี้นี่ปลาเพิ่นก็เฮ็ดเอาใช้ใบตองแหละครับอาจจะเฮ็ดเป็นกลวยทรงกลวยอาจจะมีความสูงประมาณคืบหนึ่งกับสามนิ้วคืบ
ค่ะ คืบหนึ่งกับสามนิ้วของตัวเจ้าของเองอ๋อ
คืบหนึ่งของตัวเองครับคืบหนึ่งกับสามนิ้วอ่าซึ่งแต่ละคนนี่จะมีความคืบใหญ่คืบยาวครับบ่เท่ากันเนาะอันนี้อันนี้ก็คือความคืบคืบค่อยๆข้องมันตรงนี้นะคือค่อยๆข้องมันครับเนี่ยคำว่าผึ้งเนาะผึ้งนี่เพิ่นก็ มันมาจากขี้ผึ้งเนาะเพิ่นก็มาเอาใช้ใช้วัสดุในท้องถิ่นโดยการเอามะละกอ
อ๋อ อ๋อ
เอาเอาเผือกเอามันมาแกะเป็นรูปดอกไม้ได้ครับเนาะรูปดอกไม้แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปจุ่มอ่าต้มผึ้งเดี๋ยวไปเพชร
อ๋อ ก็เหมือนกับอันนี้ก็คือจริงๆเป็นเป็นเหมือนกับดอกไม้ใช่ไหมคะ
อ่า
แต่ว่าเราทำมาจากขี้ผึ้งที่เราละลายน้ำแล้วก็
เจ้า แม่นแม่น
ใช้พวกผลไม้เนื้อแข็งแกะสลักแล้วก็จุ่ม
แม่นแกะสลักอ่าแล้วเราก็เอาอันพวกกันที่อันสิ่งที่บ่ดีในตัวร่างกายของเราบ่ว่าจะเป็นเศษเส้นผม
คือสิ่งของของตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตัดเล็บเล็บนี้อ่าตัดเล็บมือเล็บเล็บมือเล็บเท้าก็ได้เนาะเล็บตีนนี่แต่เพิ่นมาเล็บตีนเนาะเสร็จแล้วก็อาจจะมีข้าวดำข้าวแดงในข้าวนะข้าวเหนียวนะครับเนาะ
อ๋อ ข้าวเหนียว
อ่าข้าวเหนียวนี่คือกากวดกวดสิ่งที่บ่ดีในร่างกายของเราตั้งแต่หัวจนเท้า
อ๋อ คือให้กวาดเอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไปออกไปหมดเลย
อ่าสิ่งนี้ออกไปอะไรอ่ะเพราะคือคือมีคำก็ว่าเอาออกไปสิ่งสิ่งชั่วสิ่งร้ายบ่สิ่งบ่ดีออกไปเด้อค่ะก็ว่าให้ออกไปเด้อแล้วก็เฮาก็เอาไว้ไว้ในกระทงนี้แล้วก็เส้นผมเฮาก็ไปไว้ในนี้นี่แต่ก็นักท่องเที่ยวที่มาศึกษามาศึกษาเกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมเมืองเชียงคานก็เพิ่นสามารถที่จะมาเฮ็ดเอ่อภาษาลอยคอนี้ภายในบ่ถึงบ่ถึงสามสิบนาทีครับเสร็จแล้วก็เฮาก็ไปลอยลงแม่น้ำคลองครับ
อ๋อ ในกระทงอ๋อค่ะ ใช่ค่ะ เพราะจริงๆทำแล้วมันก็ไม่ยากนะคะ อย่างกูเนี่ย
บ่ยาก
กูมานั่งแป๊บเดียวเองค่ะ มันก็ได้เป็นเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาแล้วใช่ค่ะ
อ่างามจบจบแท้ๆงามแท้ๆงามคือเจ้าของเนาะอ่า
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมว่าอ่าการที่จะไปลอยนี่เราบ่แม่นว่าไปลอยเหมือนกับสาธุขอให้อ่าข้าพเจ้าสำเร็จอะไรต่างๆแต่แต่ต้องมีคำมีอ่ามีของของตัวเองนะครับ
มีคาถาของตัวเองด้วยนะคะ
แล้วทีนี้ข้อข้อสำคัญของการอ่าไปลอยคอนี่ครับเวลาเราเรากาวครับเสร็จแล้วปั๊บเราเราวางลงในน้ำนะเราก็วางลงปั๊บอธิษฐานเรียบร้อยปั๊บ
อ๋อ ที่เขาบอกว่าไม่ให้
วางไปปั๊บ แต่เราก็ต้องบ่ต้องหันหันไปเหมาะเบิงเพราะว่าถ้าเราไปหันไปเบิงนั้นเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่าเคราะห์นั้นจะติดตามเรามาคือเก่าคือทิ่มก็ทิ่มไปเลยมันมันสิจมมันสิหายไปก็ยังก็แล้วแต่อ่ามันนี่จะให้น้องได้
อ๋อ ทำดอกผึ้งใช่ไหมคะ
เอ่อเฮ็ดดอกเพิ่งลองเบิงว่าผู้ใดเฮ็ดงามกับผู้นั้นก็ชาติหน้าเพิ่นว่าจะได้ผู้จบผู้งามเพิ่นเว้านะ
อ่า ผู้ใดเฮ็ดงามชาติหน้าก็จะงามนะคะไปค่ะ
<laughs> ครับ
Audio Jungle.
อ่าแล้วโอ้โหเห็นไหม
งามไหมคะคุณผู้ชม
อืม
อย่างนี้ภาษาเลยเขาต้องพูดว่ายังไงคะ
จบแท้ๆเออ
จบแท้ๆค่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผาสาทลอยเคราะห์ของกู๊ดค่ะ เดี๋ยวก็จะนำไปลอยนะคะ ลงแม่น้ำโขงค่ะ เพื่อเหมือนกับเป็นการลอยเอาความโชคร้าย ความไม่ดีความทุกข์ต่างๆนะคะ ให้มันลอยไปกับแม่น้ำค่ะ ไปค่ะ
Audio Jungle.
Audio Jungle.
และเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือประเพณีพื้นบ้านของชาวเชียงคานนะคะ ผาสาทลอยเคราะห์ค่ะ ที่ว่ากันว่าทำแล้วนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสุขกายสบายใจค่ะ สิ่งที่ไม่ดีนั้นนะคะ ก็จะลอยไปกับสายน้ำแห่งนี้แหละค่ะ จะคงเหลือไว้แต่สิ่งดีๆเท่านั้นค่ะ แต่ว่าที่สำคัญเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ต้องไม่หันหลังกลับไปดูค่ะ ไม่อย่างนั้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะกลับมาสู่เราอีกค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าที่เชียงคานนั้นยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายหลายอย่างให้ค้นหาจริง ๆ ค่ะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ลองมาสัมผัสที่เมืองเชียงคานค่ะ ว่ายังมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับช่วงหน้านั้นนะคะ คุณผู้ชมก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายเหมือนกันค่ะ ติดตามชมนะคะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนโชคดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.